มารีวิวการใช้ขาตั้งไม้เซลฟี่แบบนี้นะคะ ที่จะทำให้เราใช้ได้นานขึ้น และนี่นะคะก็เป็นผลของวิธีที่ผิดนะคะ มันก็จะทำให้อันเนี้ยหลุดออกไป เวลาที่เราไลฟ์สดอย่างเงี้ย ก็จะเอียงเอียงนิดนึงนะ น้ำในหูไม่เท่ากัน วิธีที่เราจะใส่โทรศัพท์เข้าไปในอันนี้นะคะ ก็คือเราอะต้องดันมันขึ้นไป แบบว่าแบบตอนแรกอะเราก็ง้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเวลาดึงอะก็แบบดึงออกมาเลย แต่ว่าวิธีที่ถูกต้องอะก็คือเราต้องดันอันนี้ขึ้นไป ดันขึ้นไป แบบนี้ ดันขึ้น แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็อาจจะแบบว่าลูดเอา นี้ เวลาเอาออกนะคะ ก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น แบบนี้ มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย ไอ้ที่มันนุ่มๆตรงเนี้ยมันไม่หลุดออกง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำผิดวิธีเนี่ย <laughs> มันก็จะหลุดออกแล้วทีเนี้ยขาตั้งมันก็จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เออ มันจะแบบไม่ยึดเกาะเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลขาตั้งไลฟ์สดหรือว่าไม้เซลฟี่ของเราได้ง่ายๆนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามนุ่นได้ที่เพจนุ่นขายกาโนล่า โกลเด้นเกรน ธัญพืชสีทอง หรือว่าเอ่อ YouTube Araya Psk ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย